สวัสดีค่ะเซ้นซ์ การช่างค่ะ รีวิวส่งมอบงานให้ลูกค้านะคะ คันนี้เป็นตู้ทึบความสูง2เมตร10วัดจากพื้นกระบะค่ะ ทรงหัวมาตรฐานนะคะ อลูมิเนียมเรียบตึงทุกแผ่นค่ะ ทางร้านจะเน้นย้ำงานให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ประตูท้ายเปิดปิด 2 บานกรคู่ค่ะ ประตูท้ายลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นเปิดยกขึ้นหรือเปิดปิด 2 บานก็ได้ค่ะ มารับชมผลงานรอบๆคันกันนะคะ อลูมิเนียมเรียบตึงทุกแผ่นแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะกูด้วยไม้อัดด้านในกันกระแทกค่ะ เป็นสเปคมาตรฐานที่นิยมใช้งานกันนะคะ ทางร้านของเรานะคะจะอัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้าได้ชมความเรียบร้อยของหลังคาของที่ร้านทุกชิ้นงานเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจแล้วก็สบายใจว่าจะได้สินค้าตรงตามที่สั่งทำแล้วก็ตรงตามที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอนค่ะ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะเซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ